วัดในจังหวัดกระบี่ที่มีน้องลิงมากที่สุด มีเป็นพันๆตัวเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะพักจะพาทุกคนมาที่วัดถ้ำเสืออยู่ที่จังหวัดกระบี่ค่ะ พักมาถวายสังฆทานที่วัดถ้ำเสือค่ะ ก็เลยได้โอกาสจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวที่นี่ด้วยค่ะ นี่เราก็ขึ้นไปข้างบนนะคะ มาดูถ้ำเสือ ประวัติของวัดถ้ำเสือที่นี่นะคะเขาว่ากันว่าเมื่อก่อนค่ะ จะมีเสืออาศัยอยู่ในถ้ำนี้ค่ะ เพราะว่าชาวบ้านได้ยินเสียงคำรามของเสือ เกือบแทบจะทุกวันเลยค่ะ ต่อมาหลวงพ่อจำเนียนคณะสงฆ์และคณะแม่ชีก็ได้มาพักอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ ก็เลยทำให้เสือที่อาศัยอยู่ในวัดถ้ำเสือเขาก็ย้ายถิ่นฐานออกไปข้างนอกวัดค่ะ นอกจากนี้ที่วัดถ้ำเสือนะคะ ก็จะมีโบสถ์อยู่ข้างบนภูเขาค่ะ แต่เราต้องเดินขึ้นไป 1,260 ชั้น มันสูงมากๆนะคะ ทุกคนใครที่จะมานะคะ ต้องเตรียมตัวให้ดีนะคะ ใครเป็นโรคหัวใจก็ไม่ค่อยแนะนำนะคะ ที่นี่ไม่มีใครมาคอยบริการนะคะ ทุกคนต้องบริการเองต้องเตรียมน้ำมาเองด้วยนะคะ ส่วนคนนี้เป็นคุณแม่ของเราเองค่ะ ที่เราได้เข้าวัดทำบุญบ่อยๆ ก็เพราะคนนี้เลย คนนี้เขาชอบทำบุญมาก เขาเป็นสายบุญค่ะทุกคน เขาชอบไปที่วัดไปเที่ยวต่างๆ ที่มีวัดเขาจะมีความสุขค่ะนะคะแล้วก็มีความสุขที่ได้พาคุณแม่มาที่วัด แล้วก็ทำให้เราได้มาเที่ยววัดไปในตัวด้วยค่ะ มันก็ถือว่าดีมากๆเลยค่ะทุกคน บรรยากาศโดยรวมในวัดตอนนี้นะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก ต่างชาติเยอะมากๆ เพราะว่าอยู่ในจังหวัดกระบี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะ และที่สำคัญลิงเยอะด้วยค่ะทุกคน ลิงเยอะมากๆ เจ้าอาวาสก็บอกนะคะว่า ลิงตอนนี้มีมากกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยนะ จะมีประมาณหลักร้อย แต่ตอนนี้มาจากไหนนักหนาไม่รู้ มีเป็นหลักพันแล้วค่ะทุกคน ให้อาหารแทบไม่หวาดไม่ไหว กล้วยนี้ให้วันหนึ่งเยอะมากๆเลยค่ะ ส่วนใครที่อยากทำบุญให้อาหารลิงนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีเวลาก็สามารถทำบุญได้นะคะ ก็คือติดต่อไปที่ทางวัดและทำบุญตรงกับที่วัดเลยได้ค่ะ น้องลิงน่ารักมากๆค่ะทุกคน แล้วก็เขาไม่กัดนะคะ